อดทนเวลาที่
ใน Zafira มีชีวิตชีวาเสมอ
สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับคันนี้อีกแล้วนะฮะ แต่ว่าจะเป็นสารตั้งต้นก็เลยก็ว่าได้นะครับ โดยสารตั้งต้นเนี่ยจะมาจาก Opel นะ ถ้าผลิตในตามของ เยอรมันเนี่ยนะครับ เทคโนโลยีเนี่ยจะมาจาก Opel หมดเลยนะฮะ แต่ว่าสำหรับในประเทศไทยเนี่ยจะใช้ชื่อว่า Chevrolet Zafira นะครับ ทั้งเครื่องยนต์หน้าตาเนี่ยจะเป็นเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยจะเป็นของ Opel นะ แต่ว่าในการผลิตของประเทศไทยเนี่ยจะใช้ชื่อว่า Chevrolet แทนนะ ในที่โรงงาน GM ระยองนั่นเองนะครับ Zafira เนี่ยจะจัดกลุ่มในรถยนต์ครอบครัวนะ เป็นรถยนต์ 5 ประตูนะครับผม จะผลิตที่นิคมอุตสาหกรรม Eastern Seaboard นะ จังหวัดระยองนะครับ เป็นที่ตั้งของ General Motors ประเทศไทยนะ โดยการเปิดตัวเนี่ยจะเปิดตัวในช่วงปี 2543 นะ ที่งาน BOI Fair 2000 นั่นเอง ที่ Impact เมืองทองธานีนะ ในการปรากฏตัวของ Zafira เนี่ย โดยกระทั่งการประกอบในประเทศเนี่ย ทำให้เป็นจุดที่น่าสนใจเป็นทางเลือกใหม่ แล้วก็กระแสตอบรับเนี่ยคือดีมากนะครับ ในการเปิดตัวของ Zafira เนี่ย เป็นรถยนต์ครอบครัวที่มาก่อนการนะครับ เป็นรถที่คล่องตัวที่สูงนะ ส่วนกระแสตอบรับเนี่ยตอนนั้นถือว่าดีนะ เป็นการนำ MPV ออกมานะ แต่สารตั้งต้นจริงๆเนี่ยจะเป็นของ Opel นะครับผม Opel Zafira เนี่ยจะถูกผลิตขึ้นในประเทศไทยเช่นกันนะ โดยจะเป็นช่วงปลายอายุของตลาด Opel นั่นเอง ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น Chevrolet แทนนะ ด้วยสาเหตุบางอย่างนะครับ จาก Opel เนี่ยจะกลายเป็น Chevrolet แทนนะ เพราะว่า ตัวแทนจำหน่ายของ Opel เนี่ยคือทำเสียนะ ชื่อเสียงก็เลยไม่ค่อยดีนะครับ ในการกอบกู้เนี่ยก็เลยนำใช้ชื่อ Chevrolet แทนเนี่ยไปใช้กับ Zafira นะ เพื่อทำการประกอบในประเทศไทย จึงเป็นที่มาของ Chevrolet Zafira ที่เราได้รู้จักกันนะ โดยจะเป็น 5 ประตูแบบ MPV ขนาดกลางนะ โฉมที่1เนี่ยจะเปิดตัวในช่วงปี 1999 นะ หรือ 2542 นะครับผม ตอนนั้นคือจะเป็นรถยนต์ต้นแบบนะ คือ prototype นั่นเองนะครับ ในช่วงปี 2540 นะ จะใช้ชื่อว่า Zafira A นั่นเอง แพลตฟอร์มเนี่ยจะเป็นเดียวกับ Opel Astra โฉม G นะครับ ภายในเนี่ยลักษณะการออกแบบคือจะดูแปลกๆหน่อย โดยเฉพาะช่องแอร์นะ แต่ว่าดีไซน์ภายนอกเนี่ยภาพรวมจะเหมือนกับ Volkswagen Sharan นั่นเองนะครับ ก่อนหน้าของ Zafira เนี่ยในบ้านเรานะจะเป็น Seat Alhambra กับ Volks Sharan แพลตฟอร์มเดียวกันเลยนะครับ Zafira ก็เหมือนกันนะครับ แพลตฟอร์มเนี่ยจะมาจาก Opel นะ ถ้าเป็นของ Chevrolet เนี่ยก่อนหน้าเป็น Opel นะ แต่ต่อมาเนี่ยจะเป็น Chevrolet แล้วก็อีกหลายยี่ห้อเลยนะครับ อย่างเช่น Subaru เนี่ยหลัง Chevrolet เนี่ยจะมีการรับผลิตในประเทศไทยนะ โดย GM ระยองเนี่ยจะส่งออกไปยังญี่ปุ่นในชื่อของ Subaru Traviq นะที่เล่าไปก่อนหน้านี้ สามารถไปย้อนดูคลิปได้นะ ส่วนของคลิปนี้จะเป็นของ Chevrolet นะ ส่วนเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นบล็อกเดียวกับ Opel นั่นเอง Ecotec นะครับผม ตามสไตล์ของ Opel เยอรมันนะ ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเครื่องยนต์ของรุ่นนี้จะเป็น 1.8 GL แล้วก็ 1.8 CD นะ เป็นเครื่อง 1.8 ลิตรนั่นเองนะครับ Ecotec 4 สูบ 16 วาล์ว ต่อมานะครับแพลตฟอร์มเดียวกันเนี่ย ต่อจาก Chevrolet กับ Subaru เนี่ยก็จะเป็น Vauxhall นะครับ Vauxhall ในที่นี้คือชื่อจะเหมือนกันเลยนะครับ Vauxhall Zafira นะ คือชื่อรุ่น body เนี่ยคือเหมือนกันเลย เครื่องยนต์เนี่ยคงไม่ต้องพูดถึงนะ Ecotec เช่นเคยนะครับ พวกแบรนด์ Holden ของออสเตรเลียเนี่ย แม้กระทั่ง Vauxhall ของอังกฤษเนี่ย คือเทคโนโลยีเนี่ยคือฝาแฝดคือใช่เลยนะครับ แต่ว่ารุ่นเนี้ยคือในประเทศไทยคือจะไม่มีขายนะ ถ้ามีเนี่ยอย่างเช่นภาพเนี้ยผมว่านะ จากการที่ดูเนี่ยน่าจะสับหน้ามาเป็นการแปลงย้ายของย้าย part มานะครับผม ส่วนเครื่องเนี่ย อันนี้ของ Chevrolet นะจะเป็น Ecotec นะครับผม ส่วนของ Vauxhall เนี่ยคงไม่ต้องพูดถึงนะ body ทุกส่วนคือเหมือนกันหมดนะ แต่ต่างที่หน้าตานะผม หน้าตาเนี่ยมันก็เป็นของ Chevrolet แต่ว่ากระจังหน้าเนี่ยจะมีการปรับใหม่สไตล์ของ Vauxhall นะ อันนี้คือหน้าเดิมนะ จะเป็นของ Chevrolet นะครับผม อีกคันนะครับผม อีกยี่ห้อนะ จะเป็นฝั่งของออสเตรเลียในชื่อ Holden นั่นเองนะครับ ชื่อรุ่น body เหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็คือมี Vauxhall Zafira Opel Zafira Chevrolet Zafira แล้วก็มี Holden Zafira ออกมาด้วยนะครับ หน้าตาเนี่ยคือเหมือน Chevrolet หมดเลย แต่ว่า body ทุกอย่างเนี่ยก็เหมือนกันหมดด้วยนะ แล้วก็เห็นได้ข่าวว่ารุ่นเนี้ยจะมีการประกอบในประเทศไทยด้วย เป็นการประกอบส่งออก ตอนนั้นคือจะมีการประกอบทั้ง Opel Chevrolet Subaru แล้วก็ Holden ออกมานะ ตอนนั้นคือพวก Subaru กับ Holden เนี่ย แล้วก็ Opel เนี่ยจะเป็นการประกอบส่งออกเท่านั้นนะ ในบ้านเราเนี่ยเท่าที่ขายเนี่ยจะมีแค่ Zafira แค่โฉมเดียวที่ขายในประเทศไทยนะครับ จนถึงปีช่วงประมาณปี 2545 นะครับ จะอัปเกรดเป็นเครื่องยนต์ 2.2 พร้อมชุดแต่งสปอร์ตรอบคันนะ ล้ออัลลอย 5 ก้าน คิ้วโป่งล้อ แล้วก็กลับข้างประตูออกมานะครับ แต่ว่าหน้าตาเนี่ยคงเดิม จนกระทั่งในช่วงปี 2547 เนี่ยจะมีการปรับโฉมหน้าตาใหม่อย่างเห็นได้ชัดเลยนะ โลโก้เชฟโรเลตเนี่ยจะมีตาที่เล็กลง เป็นการปรับให้ดูเล็กลงนะ แล้วก็กระจังหน้าเนี่ยจากเดิมที่เป็นแบบสีดำๆเนี่ยจะกลายเป็นโครเมียมแทน แล้วก็เส้นเนี่ยจะเป็นเส้นเดียวนะครับออกมาเลย ชุดแต่งเนี่ยก็จะมีรอบคันนะครับ ลายล้อจะมีการปรับใหม่นะครับผม ส่วนเครื่องเนี่ยจะเป็นขนาด 1.8 ลิตร กับ 2.2 ลิตรออกมาในช่วงนั้นจะเป็น 2 ขนาด หลังจากที่ยุติการผลิตเนี่ย Chevrolet เนี่ยคือก็ต้องทำ MPV ต่อไปนะ นั่นก็คือ Chevrolet Spin นั่นเองนะครับ แต่ว่ายอดขายคือตกต่ำมากนะ ยอดขายเนี่ยถือว่าพอๆกับ Nissan Livina เลยก็ว่าได้นะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะ เป็นการพูดถึง Chevrolet Zafira นะ แต่จริงๆเนี่ยคือสารตั้งต้นอย่างที่บอกไปต้นคลิปเนี่ย จะเป็น Opel นะครับ แล้วก็หลายยี่ห้อนะ คลิปนี้ถ้าเกิดข้อมูลตกหล่นผิดพลาดประการใดสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Zafira จาก Chevrolet Zafira จาก Chevrolet